เล็บคมมากเลย
คมเหรอ
บรรยากาศที่เราไปเยี่ยมบาร์โค้ดวันแรก
อ้าว
ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ตั้งแต่เอาลงรังมาก็พี่ชายเลี้ยงให้ เอาข้าวโพดหวานล่อแอบชิมนิด โน่นโน่นโน่นกินไหมอร่อยนะ
แต่พ่อสอนว่าไม่ให้กินของคนแปลกหน้าเนี่ย มันอร่อยมากเลยอ่ะทนไม่ไหว
อะไร
คำนึงแล้วกัน
อะไร
โอเค ป้าป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
อะไรฮะ
ใช่ค่ะหน้าผาก
ป้าดูดิใครไม่รู้เอาข้าวโพดมาให้กินอร่อยมาก
ใช่ อืม
อะไรฮะ
เลย จะไปกินอีกได้ไหม ผมหล่อไหมครับผมเป็นลูกโทนคนแรกของบ้าน
เห็นล้มรอดใหญ่
จากแม่บาโค้ดมาตอนอายุสองเดือน ป้าโน้ตก็มาเลี้ยงดูผมต่อ โอ้ยแต่มันอร่อยจริงๆนะผมทนไม่ไหว ขอกินอีกแล้วกันนะ
ขาใหญ่อยู่เนาะ
อร่อยมากเลย
เออ ข้าวโพดหวานไง หน้าผากตีนกาหว่างคิ้ว
ผ่านไปด้วยดีกับการพบกันครั้งแรก ไม่กัดไม่ฉกนะคะ
ไม่เรียกหรอก
นี่ไงขนมโน้ต